ถ้าไม่อยากรูขุมขนกว้างต้องทำสิ่งนี้ข้อมูลนี้จะจะนำมาจาก American Academy of Dermatology Association ค่ะทุกคน ข้อแรกเลยไปตามหาสกินแคร์และเมคอัพที่เป็น non comedogenic ค่ะ นั่นหมายความว่าคุณจะต้องไปตามหาสิ่งที่ไม่ก่อให้เกิดการอุดตัน ยิ่งเขียนว่าเป็น oil free ได้มากเท่าไหร่ คือไม่มีการใส่ oil เลย หรือถ้ามีการใส่ oil นะคะก็ต้องเป็น oil ที่ไม่มีการอุดตันอย่างแน่นอนนะคะ คือแบรนด์จะมีการเขียน confirm คำว่า non comedogenic เอาไว้เลยนั่นเองค่ะ ข้อถัดไปค่ะทุกคนอย่าลืมมีการเคลียร์สิ่งอุดตันจากรูขุมขนออกมา เขาบอกว่า study shows about salicylic acid ค่ะ คืองานวิจัยเนี่ยส่วนมากก็จะแนะนำให้ใช้ salicylic acid ในปริมาณที่น้อยๆนะคะ ในการดึงสิ่งอุดตันสิ่งสกปรกออกจากรูขุมขนนั่นเองค่ะเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่รูขุมขนของเรามีสิ่งสกปรกเยอะรูขุมขนก็จะขยายขึ้นนั่นเองนะ ไปกันต่อในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวค่ะนะคะเขาก็แนะนำด้วยว่าอย่าลืมมีการผลัดเซลล์ผิวเอาเซลล์ผิวเก่าเนี่ยที่ตุยแล้วออกไปนั่นเองค่ะ ก็สามารถไปใช้พวกตระกูล เอ เอช เอ แต่ต้องลองใช้ในปริมาณน้อยนะคะ และสุดท้ายค่ะอย่าลืมทาครีมกันแดดออกจากบ้านนะ แสงแดดเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผิวเหี่ยวผิวย่นนะคะ พอผิวเหี่ยวผิวย่นเนี่ยตัวผิวของเราเนี่ยรูขุมขนก็จะขยายขึ้นกว้างขึ้นนั่นเองค่ะ เอาล่ะ อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามแชร์คลิปนี้ให้กับจ๊ะด้วยนะคะ จะได้รับรีวิวในเชิงวิทย์ไปด้วยกันค่ะ